สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพามาดูผลผลิตในสวนค่ะ ก็เป็นมะเขือเทศนะคะที่เราปลูกค่ะทุกคน ผลผลิตเนี่ยยังแบบโอ้โหดกนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมีมะเขือเทศกินไม่ขาดเลยค่ะ เอาตำส้มตำก็แล้วทำต้มยำก็แล้วนะคะ แล้วก็เอาไปทำเมนูแจ่วมะเขือเทศค่ะ อร่อยมากๆนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บมะเขือเทศลูกที่เหลืองๆแบบนี้นะคะ คือต่ายจะไม่ได้รอให้เขาสุกมากนะ ก็จะเก็บเลย เหตุผลก็คือนกค่ะทุกคน เหตุผลก็คือนกจะมาเจาะกินนั่นเองนะคะ แบบนี้จริงๆแบบนี้ก็เก็บไปได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวรอสักหน่อยดีกว่า ลูกนี้เหลืองๆเราก็จะเก็บไปเลย นี่ค่ะทางนี้ด้วย คือทุกคนคะมะเขือเทศที่ปลูกเนี่ยเขาให้ผลผลิตแบบดีอะ <laughs> ดีมากเลยอะนะคะ ให้ผลผลิตดีมากๆ แล้วเราก็แอบเห็นลูกเหลืองๆส้มๆทางนี้ด้วย มะเขือเทศที่ปลูกชุดนี้นะคะ เป็นมะเขือเทศ เอ่อ ลูกท้อนะคะ พันธุ์ลูกท้อ นี่นะคะ ลูกนี้แดงเลย อ้าว มีหนอนเจาะค่ะ มันก็ต้องมีปัญหาบ้างเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ปลอบใจตัวเองไป มันก็ต้องมีปัญหาบ้างแหละนะ ลูกนี้นะคะ ยังแบบยังไม่ได้เก็บเหลืองอยู่ อ่า เดี๋ยวเราไปเก็บในจุดจุดอื่นนะคะ นั่นทางนู้นก็ส้มๆแล้วเห็นไหม นี่ก็ส้มๆแดงๆแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บพอดีว่าตรงนี้เข้ายาก มันมีต้นมะเขือพวงอยู่ แล้วต้นมะเขือพวงก็มีหนามด้วย เดี๋ยวต่ายค่อยเดินไปเก็บนะคะ เรามาพูดคุยกันก่อนนะว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ปลูกมะเขือเทศนะ ลองดูนะคะ ต่ายแนะนำแล้วแนะนำอีกค่ะ ให้ลองใช้ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดค่ะ ทำติดสวนไว้เลยค่ะ มันได้ใช้ประโยชน์แน่นอนค่ะ แล้วก็ดูดิ มะเขือเทศคือแบบดกนะคะ ดกแล้วลูกใหญ่ค่ะทุกคน ลูกใหญ่ค่ะ ของจริงนะคะ ลูกใหญ่มาก ให้ผลผลิตดีนะคะ ทางฝั่งนู้นก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยฝั่งเนี้ยปลูกอยู่ในกระถางค่ะ ดูผลผลิตนะคะ คืออันนี้เก็บไปกินแล้วนะ เนี่ยเขาก็ให้ผลผลิตดีค่ะทุกคน มะเขือเทศอ่ะ นี่ปลูกอยู่ในกระถางนะ ก็คือโอเคมาก ไม่ว่าจะปลูกอยู่ในแปลงหรือปลูกอยู่ในกระถางนะคะ แล้วก็จะให้ดูทางนี้ด้วยค่ะทุกคน โอ้ยสายยาง มาทับนะคะ นี่ค่ะ นี่ มะเขือเทศในกระถางต้นเอ็นเอียง คือต้นเขาเอียงมา ล้มมานะคะ อยู่แบบนี้นะคะ เนี่ย นี่คือผลผลิตที่ได้ค่ะ แล้วดูการที่ต้นมะเขือเทศเอ็นเอียงแบบเนี้ยมันมีข้อดีนะ มันมีข้อดีมากๆนะคะทุกคนคืออะไร คือพอต้นมะเขือเทศเอ็นเอียงแบบนี้ต่ายจะมีการมาตัดตกแต่งกิ่ง พอตัดตกแต่งกิ่งมันเป็นการกระตุ้นให้ต้นมะเขือเทศแตกยอดใหม่ และเขาก็จะแทงยอดขึ้นมา แทงยอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะออกดอกแล้วเนี่ยก็จะได้ผลผลิตอีกชุดหนึ่งทางด้านนี้นะคะ นี่คือข้อดีนะของการเอ็นเอียงนะ แต่สังเกตหลายรอบแล้ว พอต้นมะเขือเทศไหนตั้งตรงเนี่ยอาจจะออกแบบเนี้ยน้อย แต่ถ้าเปิดแต่ถ้าเอียงเมื่อไหร่เปอร์เซ็นต์การงอกออกมาแบบนี้จะเยอะนะคะ แล้วเขาก็จะแตกออกมาเหมือนเป็นแกนหลักเลยอะเหมือนเป็นกิ่งหลักเลยอะนะคะ ที่จะสามารถออกดอกออกอะไรได้ด้วยอะนี่นี่ค่ะ คือเอ็นเอียงมาตรงเนี้ยได้ผลผลิตได้อะไรนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูแบบนี้ นี่แหละค่ะมะเขือเทศ ก็คือให้ผลผลิตดีอะทุกคนนะคะ ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะคะ รดน้ำเป็นประจำแล้วก็การบำรุงเนี่ยเราจะต้องบำรุงเรื่อยๆนะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ขาดการบำรุงนะคะ ต้องบำรุงเรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยหรือบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดอย่างที่บอกไปนะคะ เอาละค่ะทุกคนว้ายไม่ได้เอาภาชนะมาเก็บมะเขือเทศวางบนพื้นซะงั้น เอาละค่ะเดี๋ยวต่ายต้องไปเก็บโซนฝั่งนู้นต่อนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ